สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กันที่บ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมจังหวัดยโสธรนะครับ ต้นนี้เป็นมะขามเทศฝักสีชมพูนะครับ อายุของเขาก็ ประมาณสองปีครึ่ง ต้นนี้จะเป็นต้นใหญ่สุดแล้วครับ ตอนนี้กำลังเริ่มออกดอกเล็กๆน้อยๆนี่ครับไม่ทราบว่าท่านมองเห็นหรือเปล่านะนี่ครับ ปีที่แล้วนี่ก็ได้กินอยู่สี่ห้าฝัก ปีนี้ก็หวังว่าจะได้กินมากขึ้นนะครับ เพราะดูต้นเขาจะโตแล้วก็แข็งแรงกว่าปีที่แล้วค่อนข้างเยอะครับ น้ำหยดก็ทำไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ก็เปิดให้วันเว้นวันนะครับ ไม่ได้รดทุกวัน นี่ฮะ ตรงนี้ก็มีดอกตรงปลายฝั่งนี้ก็มีเหมือนกัน นี่ครับ นี่ฮะ มีทั้งหมดสี่ต้นนะครับ แต่ต้นอื่นยังไม่ได้เดินไปดูเลยว่าออกดอกหรือยัง พอดีเดินผ่านต้นนี้เห็นพอดีครับผม ครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุม และเพจบ้านสวนพิมพลอยดอนนกชุมของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยครับผม สวัสดีครับ